เอาอีก
ไหวไหม
ทำไม
ไม่ติ เล่นดอก
มืออะไร พวกมืออะไรเนี่ย ถ้าไม่เก๋ปากก็ปากเก๋เลย ชอบเลย
เราจับมาที่อยู่ที่บ้าน
ไป ไป อย่าหนีเลย
อีกว่าก่อน
เย้
โอ้ แทนที่จับเอาเด้ เบิดเท่านั้นล่ะเจ้าลูกกุด
ต้องสามตัว
เดิน
หลังหน่อย หลังหน่อย ดูหลังหน่อยนะ เขาส่งมาน่ะ
มาลงมา ใจไหม
โอ้
ว้า ลงไป มันบอกอย่าดันเพื่อนนะ ดันแรงๆ เลย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
แม่บอกครับ จะทดลองเปลี่ยนนะครับ
เมื่อบอกอ๋อ
ถ้าทำเมียบอกได้ ถ้าทำเมีย เป็นคนนะ ใจเย็น ใจเย็น ไปที่ละ มาละ
เนี่ย เนี่ย
หลอกแล้ว โอ้ งามเดียว
ขึ้นมา โอ้ แมงกินเนี่ย
โอ้ย เช็ดจะขาดที่ไหนเจ๊ ตัวหัวใจจะขาดอ่ะ เฮ้ย โอ้ เจ๊ ไปเลย
ลงไปยัง
โอ้ ได้ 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 ลูกเนี้ย
เพราะเราไม่เข้าใจกัน
มันมู เฮ้ย เฮ้ย โยกคอ โยกคอ
ไปกว่าเก็บไว้กว่าไว้กว่า
บอลตัว ลงไป เจ๊จะบอลไม่ดีใจ
เตะตะก้อนเตะ
ไปเลย
เตะตะก้อน
เอาไงเยี่ยม
แม่โจ๊กตัว
เดี๋ยวให้เขาเที่ยวก่อนไปกว้าง
ครบแล้วครับครบแล้วครับเอาเลยครับ
ทีมดูโชว์เอง ทีมเอ้ยเนี่ยโอ้ยทีมด้วย
เจ้าเรื่องผม ดูคนโชคเบิ่งคนใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็นเบิ่งคนใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นละกล้าเล่นเขาต้องกล้าเล่นกล้าเล่นเอายักตายกูตายแน่ๆเอา
โอ้สุดยอด
โจ้ไปกว่า
โอ้ยพอดีเลยกูได้กินแต่สุกคนหินๆอยู่สุกวะว้าว้าเอาตัวนี้เอาตัวนี้ มา มา
เฮ้ย
เฮ้ยของอีสู
เอาเลยเอาเลยโจ้
มึงก็ตัวกูตายเห็นแท้
น้องยิงเลย
ดูเขาดิ
โจ้ไปวะ
ไปเปิดไปเปิด
เอาละครับ เอาเซลบอล
ใจเย็นอย่าเล่นผู้เดียว
สวัสดีครับสวัสดีกับทางผู้ภาค
ไปเลย คนเดียวแล้วโอ้ย
โอ้
บอลออกหลังไปนะครับผม
นี่แหละ ขนาดนั้นก็ยังยิงไม่เข้านะครับ
ใจไม่แข็งพอไม่เป็นไรยิงขึ้นมาเลยพี่ไม่กดหรอก ขอเน้นๆน่ะ
มือประตูท้าทายครับมือประตูท้าทาย
ขนาดเขาเจ้าสองมือยังถึง
ไปมึงมาไหน ไปแล้วรอบมึงได้แล้ว
มัน
ไอ้ลูกละตัวจับแม่เขาเนี่ย
มีว่าแถว
ของคนละลูก
ยิงลูกนี้ครับไม่ครับลูกบอลออกหลังไป
อยู่ลงอยู่ลง
เปิดลูกนี้ครับ ล็อกกิ้งโอ้ย
ว่างว่าง
ไม่ตั้งไม่ตั้งไม่
ไอ้ทนาย
โอ้โห เมื่อกี้อะไรวะ บางคน บางหมู่
ที่โดมครับ โดมดักยิงลูกนี้ครับ โอ้โห ติดบล็อกหลัง
เอาส่ำนั้นละเหรอ
คนตะโมกกับคนตะโมกบ่ คนตะโมก นี่คือคนสโมก
ต้องเอามานั่งให้พวกผมเขาเลยนะ
โอ้ย
คือแก้มาจ้ะ
บ่ มาสิ
มาแต่บ้าน
บ้านไหน
บ้านลุงก่อน
นี่ไหม นี่ไหม
โอ้
โห หาลงไป
ต่อ
คุณหนักเหรอ
เอา
เมื่อวานนี่มันก็
รับได้เปล่า
โอ้ หากันมาหากินดีกว่า
ลืมหมดไหม
กับประตูเสือ โอ้ ลักแก
มา สาม สี่ ห้า
นับนับประตูก่อน นับหนึ่ง
ไอ้เตี้ย
สาม สี่ ห้า
อ้าว
ทำไรลูก ไปลูกพี่ก่อน โยกมึง
แล่นขึ้นหน้าคนนึงดิ
ใจเย็น ใจเย็น มึงลูกพี่ผม เฮ้ย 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 มึงปั้มบอลของเขาเลยนะ เขาตัวใหญ่อะ มึงคุมดิ คุมอย่างใหญ่
บ่ไว้ใจบ่ได้ ยิงมาได้
ไปแล้ว เรียบร้อย ออกไปห้า เป่า นับเป็นตัวอย่าง เป่า นับแรง
ๆ ดังๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้
แถมอีกอ่ะ ว่าปั้นกองหน้า
เฮ้ย ติดวะ โอ้ เบียร์บัวคนใหญ่
ถึงได้กดไปเลยเนี่ย
แค่เขาเล่นกับสาร เฮ้ย จะส่ง
มันใจเย็นเนาะ
ยัง โอ้ย
เอาเล่นได้ เอาเล่นได้อยู่แล้ว เคลียร์ เคลียร์เลย เออ นั่นแหละ
นี่ นี่ เอานี่ เอานี่ เอา
นี่ เตะบอลแทง ยิงเลย ยิงเลย พี่หนุ่มยิงเลย
ไม่เจอตรงนี้เมื่อกี้
ดม ดม เมืองบนนะ ไอ้หมูพร้อม ไอ้หมูพร้อม หมูเล่นกัน
นี่ขายาวกว่า ทำไม
โอ้ย
ไปเลย ไป
ไปบ่ถึงเลย นี่บ่ถึงแน่นะ ลูกกองหน้าผม หมุนเลย
ถึงแม้ไม่เอาคนก็
ตบมือตัวเองลูก ตบมือตัวเอง
ไม่เอาบอลก็เอาไหล่ไปแค่นี้
เก่งมาก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขอพ่อว่า
จัดเลยครับ จัดหนักๆ เลย
เฮ้ย มันมีอะไรครับ
หลังเข้าน้อง หลังเข้า
บอลให้เขาไปได้ดิ
เห็นไหมน่ะ ซ้ำเลยน่ะ
เอาไปเลยน้อง เอาไปเลย
มาเลย โอ้ ได้ ได้อยู่ ตัวใหญ่คือบ่เบียดเอาไว้
โอ้ย แฮงครับผม
มา มา มา
ผมว่ากูตีปลาเพื่อกัน
ไล่บอล ไล่บอลเลย ไล่บอลเลย
ไป ไป เป่าดังๆ เป่าดังๆ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
แถมอีกอ่ะ โอ้
ดูจับด้วยดม
เอาละ
ปัดกัน ปัดกัน โอ้
มาแล้ว มาแล้ว
เอาใส่เกือบมา
โจ้จะไปใส่
เอา เอา เอา
เดี๋ยว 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 ครบห้าก่อนเนี่ย
เจ้าคิด คิดดูสิ กงเต๊ะ มาแล้วลูกกงเต๊ะ
ไปจับเนี่ย
จับไปเลย
เนี่ย นี่ถ้าหลอกก็รู้
อย่าเล่น อย่าเล่น
เฮ้ย เอา
เดี๋ยวไปใกล้นะ
เนี่ย
เดี๋ยวเราเล่นเกมไปผมเล่นเลย
อย่างนี้นะ
เบา
โอ้ ไม่ใช่ติเบา
โอ้ แต่ละมุกประตูมือวะ โอ้ ปกติไอ้เตะเข่าเนี่ย ลุกเลย ไปเติมเนี่ย
ของกูขาสั่นแล้ว
อ้าว ว้า
เฮ้ย อย่างแบบนี้ก็ได้เรื่องว่าอะไร
ว้า มันต่ำกับลุงเนี่ย ผมเลยว่าชิบก้อยให้เล่น นี่ กินยา
เฮ้ย เฮ้ย คิดว่าเยี่ยม
แล้วบักโชคจับได้ป่ะเนี่ย
เป็นมือเดียว
เออ ปัดกัน ปัดกัน ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ
เมื่อกี้มาบอลเนี่ย
เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มึงเห็นอย่าง
อย่าพลิกได้ อย่าพลิกได้ เย้
เฮ้ย เฮ้ย เย้ เขาได้ เย้ เขาได้ เอามาให้ได้
บ่บังอ่ะ
คืนดิ คืน
เตะมึงก็เติม
จับเลย จับเลย เนี่ย
บอกคืน คืน คืนแน่มาเติม
เออ มันไม่เติมสองอ่ะ หักไป
โอ้ บ่มีแฮงแล้ว
หนีบดีแท้เปา
โทษ โทษ โทษ
เปาหนีบดีเว้ย ไม่เข้าไปประตูนะ ไม่เข้าประตูนะ
ครับผม
เฮ้ย ยกขาเตะลงเลย โอ้ เตะเลยว่ะ บีบี บีบี
ดี
เฮ้ย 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 บีบี ยิง ยิง ยิงมัน ยิง ยิง เฮ้ย ยิง โอ้โห ตาย
มา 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 ผมเก่งมาแล้ว
ไปไหม เอาผมไป พูดเลย พูดเลย
หนึ่ง สอง สาม
ลุกขึ้นเขาเว้น
สี่
ลุกขึ้นเขาเว้นจาก
ห้า สองครับ
โอ้ ไผสิเปิดร้านมันเนี่ย
ผมมีครับ
เอ้า ปลายมือแล้วด้วยนะ
จัดสหสิครับ เขาใช้กันมานาน เชื่อมอึดทนนาน